จะหลอกไอ้ปอนไปลงบ่อจระเข้
ไม่ ไม่ไม่เปิดไม่ลง
เอาของมาส่งค่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เออลองเปิดดู
ไม่เชื่อพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Snack ครับผมจีโน่ TheSnack ครับและตอนนี้ผมอยู่เพียงลำพังฉันอยู่เพียงลำพัง ไม่ใช่คนลำบาก เข้าเรื่องนะผมได้สปอนเซอร์ LINE MAN มาแต่ผมไม่บอกใครเพราะว่าคนนี้แม่งมีทีเด็ดเพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมเคยหลอกไอ้ปอนไปเป็นลิเก
น้องผมวันนี้เขาอยากเป็นลิเกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรให้ผมมาง้อแฟนนี่รายการเดินนะ เรามาจากว่าชิกู ไลน์แมน
เห็นสีเขียวแล้วผมนึกถึงจระเข
โอ้ยจระเข้
้ จะหลอกไอ้ปอนไปลงบ่อจระเข้ไปส่ง LINE man ที่บ่อจระเข้มันจะต้องงงเหมือนเดิมขึ้นไปเซอร์ไพรส์มัน
ปอนปอนปอน
พี่ปอนอยู่ไหน
ปอนมานี่ นี่นี่ นี่ปอน
อะไรอีก
นี่นี่นี่ พี่ได้สปอนเซอร์ LINE MAN มาเดี๋ยวพี่พาปอนเป็นฮีโร่
เดี๋ยวบอกอะไรไม่ได้ลิเกนั่นแน่
ไม่ใช่ลิเกโอเคพี่มีชุดให้
โอ้ชุดไม่เท่เลย
พี่มีชุดให้ เนี่ยปอนตอนนี้เขามีโปรฮีโร่ด้วยโปรอุ่มคิม
อุ่มคิ้วอิ่มโค้
โปรอิ่มคุ้ม
ฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโคตรโคตร
เหนือกว่าทุกส่วนลดสะกดทุกความหิวลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาหารโคตรถูกโคตรคุ้ม
เฮ้ยโคตรเท่เลย
นี่ โคตรเท่ อยากกินอะไร
แมคโดนัลด์ได้ไหม
โอเคได้อุ้ย
นอกจากร้านดังที่ร่วมโปรโมชั่นลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์เยอะแยะมากมาย LINE MAN ยังมีแจกโค้ดส่วนลดให้เก็บเพิ่มเพื่อเอาไปลด on top กับร้านค้าที่ร่วมรายการได้อีก เข้าไปที่หน้าสั่งอาหารกดที่ไอคอนอิ่มโค้ดโค้ดตรงนี้เจอโค้ดส่วนลดมากมายลดได้สูงสุด ห้าสิบ บาท กดตรงใช้งานแล้วไปเลือกร้านอาหารกันได้เลย
กินแม่งหรูๆเลย
มีร่วมโปรโมชั่นอยู่ด้วยเดี๋ยวพี่สั่งแมคโดนัลล์สั่งเชสเตอร์กิลสั่งโดมิโนพิซซ่าแล้วก็คามู
ไปสั่งเยอะเนี่ยพี่อยู่กันแค่ไม่กี่คนเอง
<laughs> พี่จัดให้เต็มมันอาจเป็นมื้อสุดท้ายที่แบบเราจะได้กินณเวลานี้ไง
คือยังไงเนี่ยพี่
กินก่อนไงให้อิ่มท้องไปก่อน
เพราะผมเราต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลยอ่ะพี่แกล้งผมไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งใครจะไปแกล้งก่อน
เอาดีๆไปไหน
เดี๋ยวพาไป
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นหรอกเนี้ย
เออไม่ไปก็ได้
ง่ายจัง
เออเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปเพราะมันรวมโปรเด็ดร้านดังลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
พี่ก็กินอยู่ที่นี่ถ้าพี่จะกินอ่ะแล้วต้องไปกับไอ้มันพี่จะทรยศผมอีกแล้วนะ
พี่ไม่ได้ทรยศปลอมเพราะว่าเขาพิเศษทั้ง LINE MAN หน้าใหม่และหน้าเก่าเลยนะยังเก็บโค้ดเพิ่มลดเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสูงสุดตั้งห้าสิบบาทนะเว้ยโปรคุ้มขนาดนี้หาได้ที่ไหนที่นี่ไง กินกันเลย
ผมไม่ไปแล้วนะเอา อ๋อไม่กินเปล่าถ้าพี่กินพี่มาใส่ชุดนี้
หัว
อืม
อ๋อไม่กินไม่เป็นไร เราที่แล้วหลงกลไปแล้วไงรอบนี้จะปั่นให้ยับ
แล้วไปลิเกหลงกลไปแล้ว
รอบนี้ปั่นให้ยับเลยคอยดูไม่เสียหลักกันหมดหมู่เลยคิวมึงโดน
ปอนคิดว่าจะโดนอะไร
ไม่รู้พี่โดนอะไรผมไม่สนอะแต่ถ้าผมไม่โอเคผมก็จะแกล้งคืนอะเปิดก่อนได้เปรียบไปพี่ ปิดตาทำไมเนี่ย เอามือถือลงไปด้วยนะ กลัวแล้วเนี่ยพอปิดตาแล้วกลัวแล้วอะ เปิดตานะ
เดี๋ยว
รีบจัง
ไม่รู้ผมไม่ลงรถถ้าไม่ได้เปิดตา
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
เปิดตอนลงรถ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอาเปิดตอนลงรถ
เออปิดก่อนนะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเราต้องส่งลูกค้าไอ้ทอยมึงดูป้ายนี้ ป้ายนี้ป่ะ
ไหนสิมันเป็นยังไงสิชื่ออะไรกันบ้างนะครับช็อปครับช็อปกับ
ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไป
โอเค
คิวเอง
ไม่รู้ไอ้ไปไหน ไอคิวมึงนะมึงต้องอยู่กับกูนะ
อยู่อยู่ผมอยู่ตลอด
มึงต้องลงไปกับกูนะขี่ควายก็ต้องขี่กูไม่ขี่คนเดียวกูไม่ทำคนเดียว
อ่ะผมขี่คู่ประกบข้างเลย
ไม่มึงคันเดียวลำเดียวคันเดียวคนเดียวกับกู
โอ้โห
ไม่กูไม่ลงถ้ากูไม่ลงสักอย่างใครจะทำไมอ่ะ
สามคนนั่งด้วยกันหมดเลย
ควายตาย
อันนี้ตัวเล็กด้วย
นี่ตัวเล็ก
กลางๆแล้วกัน
แล้วมันลงได้จริงเหรอ
ลงได้ครับลงได้
โอ้โหอ้าปากหวอเลย
ไหน
นู่น
อ้าปากหวอเลย
บ่อทางขวานี่ไม่ควรลงเลยครับ
ทางนี้คือดุเหรอ
ดุมากครับตัวสามเมตรสี่เมตรได้ไหม
โอ้แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่ในน้ำครับ
ถ้าเราลงตรงเนี้ยมันกัดเราไหม
ก็แล้วแต่ตัว
เราจะลงทางไหนดีวะเนี่ย ทางนี้เอ้ยทางนี้บันไดน่าจะสะดวกหน่อย พี่พี่เดินลงไปได้ไหม
ได้
อ๋อต้องมีไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเอาให้
ไปทอยไหม อ๋อ แล้วพอเสร็จแล้วมันจะออกมายืนแถวนี้อีกไหม
รอสักแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ
เฮ้ยมันกลัวจริง ถ้ามันฮึดสู้ขึ้นมา <laughs> ตัวเดียวก็จะ
คิดดูไอ้แค่ยังกลัวกูอะเราไปเอาเหยื่อเรามาดีกว่า
ตื่นเต้น
พาคนมาส่งอาหาร
ส่งอาหาร จระเข้สั่งอ่ะ
พี่ยีมาแล้ว
เฮ้ย อะไร
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดูด้วย
ไปไปถ่ายจะเสร็จแล้วไปส่งอาหารกันปอน
ไม่ เปิดแว่นก่อน
ไปบอลบอล
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ช่วยดูก่อน
ไม่เปิดแว่นก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเปิด
จำไม่ได้
ไม่ ไม่ ไม่ไม่เปิดไม่ลง
ช่วยด้วยช่วยกูก่อน
ไม่ไม่เกิด ผมจะไปกับไอ้
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวกูลงเอง
เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพี่ให้ไอซ์ไปเป็นเพื่อน
ไป
มาไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวมามา
ไอ้มา เดินมาด้วยกัน
มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้
ระวังพื้นต่างระดับนะ
เออระวังพื้นต่างระดับนะ ค่อยๆมา เออเออเดินต่างระดับพื้นต่างระดับ เดินบันไดเดินบันไดขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดินขึ้นมาทีข้างไม่มีอะไร
แค่ขึ้นบันไดเอง
โชว์ปอนเรามันเป็นฮีโร่
โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่เอา เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่มีไม่มีอะไรเลย ฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโค้ดโค้ดปอนพูดดิ
ฮีโร่โปรคุ้ม
อิ่มโค้ดโค้ด
อิ่มโค้ดโค้ด
สั่งได้ใน Line man
ฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโค้ดโค้ดสั่งได้ใน Line man ผมแปะลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วนะครับผมสั่งกันเยอะๆนะครับ
เออ
ลดราคา
เออเนี่ยแหละพูดแค่นี้พูดแค่นี้
อุ้ยเสียงน้ำไอ้
กูอยู่นี่
ไอ้
กูอยู่นี่ ยังไม่ไปไหนเลย ถือกล่อง LINE man ด้วยเนี่ย เอาของมาส่งค่ะ
ผมไม่ชอบแบบนี้ผมไม่ชอบปิดตาวันหลังแกล้งกันห้ามปิดตา
ไม่มีอะไร
ไม่เอา
ไม่มีอะไรเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอาปอนให้เลือกไปลงไปด้วยคนหนึ่ง
ไอ้
ไม่เอา
อ่ะถ้าไอ้ไม่ไปผมก็ไม่ไป
เอา
ผมพูดแค่เนี้ย
เออส่งบอกลูกค้าเข้า keyword เลยฮีโร่โปรคุ้ม
ฮีโร่โปรคุ้ม
อิ่มโค้ดโค้ด
อิ่มโค้ดโค้ด
สามารถสั่งได้ใน Line man
สามารถสั่งได้ใน Line man
เราเอาลิงก์แปะไว้ใน description
เราเอาลิงก์แปะไว้ใน description
สั่งเข้ามาเยอะนะครับคุณลูกค้า
สั่งเข้ามาเยอะนะครับ อุ้ยอะไรอะอุ้ยอุ้ยอะไรอะ
ลองเปิดดู
อุ้ย เอ๊ะพี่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  อุ้ยพี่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 
ไปเลย
อุ้ย ไม่เอาเว้ยเล่นอะไรเนี่ย อุ้ย
ไม่มีอะไรปอน ข้างหลัง
อุ้ย พี่พี่มันจะกัดผมไหมอะ
ไม่ได้
ไม่เชื่อพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้พี่ไม่เอาอะเล่นอย่างนี้ไม่เอา
ไอ้ปอนจะไปทางนู้นเยอะ
มันเดินมาแล้วมันเดินมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาเต็มเลย
ไหนไหน ปอนขึ้นมาขึ้นมาอันตราย
พี่ขึ้นมา
เร็ว นี่ครับ Line man ฮีโร่ส่งทุกที่
ส่งอะไรที่นี่มันไม่ใช่ลูกค้าพี่อ่ะ ไปไปอุ้ยพี่ไม่เล่นแล้ว
ฮีโร่ Line man ส่งทุกที่นะครับทุกคน
ใครแกล้งปอนเมื่อกี้ไอ้แกล้ง
ไอ้มันขำสะใจ
เออเอ้าโทรศัพท์ไอ้อยู่นี่
ผมกลัวมันหนี
อ่ะไป
ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ไปไปไป
ไปแล้วนะไอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งอ่ะ ไอ้ไม่เอาโทรศัพท์เหรอ
มันไม่ดีนะไอ้ไปเอาเอง
เวรกรรมมันตามทันไวเอาแค่นี้เวรกรรมมันตามทันไว
แต่จำไว้นะ LINE man เขามีโปรอิ่มโค้ดโค้ดเว้ยลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
ซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
รู้ว่าเอาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเอาไปเอามาไอ้
หายเร็วไปเอามา
นี่เดี๋ยวเราลงไปเอาให้ดีกว่า
อย่าวิ่งนะเว้ย ไม่เชื่อ
สาบาน
เมื่อกี้ยังไม่ทิ้งปอนเลยนะ
เราก็ไม่ทิ้งไอ้เราเดินเข้าไปใกล้เลยอะ
อ๋ออย่าพี่ปอนอยู่
เออ
ไอตัวนี้ไม่ลอยนะโอ้ยขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่
ไอ้ขึ้นมาแล้ว
ไอ้จะจับมันพอมันแย่
ไอ้ ฮีโร่ LINE man ต้องไม่กลัวแล้วครับผมพร้อมส่งความคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ให้กับทุกๆคนนะครับผมไปสั่งกันเยอะๆนะจ๊ะ
และ Subscriber of the Snack ในวันนี้นะคะ จะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอ้โห
โอเค
อ่ะไปก็ไปดูกัน
คนแรกคือ Two Witch of Gun ที่เป็นคู่คู่วายปะคนที่สองครีมครีมตลกกันเก่ง
ออการคือคู่คู่จิ้น
แต่บางคลิปเราก็ไม่ตลกด้วยนะ
เฮ้ย
พัชรีเนติบุตรเนติบุตร
เนติบุตรบูธอะไรเนี่ย
ห้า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 ขำอะเล่นแบบนี้ชอบกดไลค์เลย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทูวิทขอบคุณครีมครีม ขอบคุณพัชรี แล้วก็ทุกทุกคนเลยที่อยู่บนกระดานนี้ ขอบคุณทุกทุกคนที่กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย <laughs>